<laughs> มีอะไรจะให้ดู
จีกโมลังกล้าของจีโมดำเตรสเนี่ยของน้ำ
ไปยังไงเนี่ยไปยังไง ฮึบฮึบ
ดอกใหญ่ด้วย อุ้ย
เจอของดีเจอของดี
นี่
เกือบแล้ว ได้ต้มให้แม่จิ้มน้ำพริกเย็นนี้โอ้โอ้เหยียบ อยู่ในบ้านดอกกระเจียว นี่จ้าดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวอร่อยที่สุดในประเทศไทย
ที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยนะจ๊ะอู้พี่ชาเก็บแล้ว พี่ชาเก็บ
ต้องเอามีดมา
ต้องเอามีดเฉาะ <laughs> ว้าวตั้งหลายต้น นี่นะคะดอกกระเจียว แต่ก่อนปลูกเยอะตรงนี้ พอสร้างห้องน้ำก็ทับ ดอกกระเจียว นี่มีหนอนี่ มีเยอะ มีเยอะเลย เดี๋ยวไปดูก่อน วิธีการเก็บดอกกระเจียวต้องเอามีดเฉาะ ได้จิ้มน้ำพริก ได้กับข้าวเย็นแล้ว ดีนะพี่ชามาดูทำไมถึงนึก
ก็มันถึงหน้ามันออกแล้วไง
อ๋อ แล้วนี่เราต้องขยายพันธุ์ไหม
เดี๋ยวมันออกมาอีกนี่เหลืออีกเยอะ
โอ้ได้สิ ได้5 ดอกนะคะวันนี้เกือบแล้วนี่ถ้าไม่เห็นเย็นนี้ตอนเช้าก็เน่าเนาะ มีอันนั้นอันหนึ่งแต่ว่ามันยังไม่ออกดอกมันออกยอดน้อยๆ
โอ้ไว้
มาตรงนู้นนู้น
ไว้ก่อน
นี่นะคะได้1 2 3 4 5
อร่อยที่สุดในประเทศไทย
อร่อยที่สุดในประเทศไทยนะจ๊ะดอกเจียวอันนี้กี่บ้านโมปินา
ชาเจงชาจีโมโอย
ติ้ง แต่ถ้าเราขุดมันก็ขยายพันธุ์ไปอีกเนาะ
โอ้มันก็เตะโกแยกโกโอ
อันนี้มาจากป่านั้นมีอีกอันหนึ่งต้องคอยดู ไม่งั้น พี่ชาต้องมาดูนู่นตรงนั้นหนึ่ง ตรงนี้มีอีกหรือเปล่านะ เราจะทำกับข้าว ตกใจหมดเลยฮู้ฮู้ ตรงนี้ไม่มีหรอกมั้ง ของอร่อยที่สุดในประเทศไทยนะคะดอกกระเจียวค่ะ เอามาปลูกที่บ้าน อันนั้นอีกเหรอ
ยังไม่ออกตรงนี้
ยังไม่ออกต้องมาดูบ่อยๆนะคะรู้แหล่งแล้วของอร่อยไอเรา อยู่บ้านเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลย ไม่เคยรู้ไม่เคยรู้ แซ่บแซ่บ ต้มจิ้มน้ำพริกกิน
แล้ว
ค่ะนี่ ต้มจิ้มน้ำพริก ต้มให้แม่กินมีอยู่5 ดอกเดี๋ยวให้แม่หมดเลย อาหารเย็นวันนี้เราก็ นี่ถ้าที่ตลาดนี่ก็20 บาทมั้งเนาะ
บาทนะ